คุณทีมบอกว่าพี่เอาไปลองให้ผมหน่อยหนึ่งถุงก็ได้ แล้วพี่ก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะ พี่จะได้รู้ถึงความแตกต่างของมันเลย ก็เลยลองมีแต่คนมาถามค่ะ ใช้ปุ๋ยอะไรทำไมต้นอวบ ใบสวย ใบเขียว ต้นสูงเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรไปบอกคุณทีม คุณทีมเอาป้ายมาติดให้หน่อย ว่าที่นี่ใช้ปุ๋ยยาล่านะ เอาเอาป้ายมาติดให้หน่อยขี้เกียจตอบ
วันนี้ครับเรามาไกลถึงจังหวัดเลยนะครับ เราจะไปหาพี่ต้อมกัน เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดบนที่สูงครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีค่ะ ทีแรกก็เย็บผ้าก่อนค่ะ พอมีครอบครัวไปก็เลยมาเลือกที่จะปลูกข้าวโพดจนมาถึงวันนี้ค่ะ ก็จะยี่สิบปีแล้วสำหรับการปลูกข้าวโพด ปีแรกปีสองนี่ก็ทดลองค่ะ ทั้งพันธุ์ทั้งปุ๋ย แต่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ ใครมาแนะนำอะไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันเป็นดินลูกรังดูแลยากลาดชันด้วยค่ะ ทั้งฝนทั้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลยากมาก ถ้าฝนเยอะนี่เวลาเราปลูกไปอย่างเงี้ยค่ะ เมล็ดพันธุ์ทั้งปุ๋ยนี่จะไหลลงมาหมดเลย คุณทีมเป็นนักวิชาการของยาล่ามาแนะนำแล้วก็ติดตามผลตลอดเลย คุณทีมบอกว่าพี่เอาไปลองให้ผมหน่อยหนึ่งถุงก็ได้ แล้วพี่ก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะ พี่จะได้รู้ถึงความแตกต่างของมันเลย ความต่างล่ะคะ ต้นอวบค่ะ เขียวใบนี่หนาเลย มันจะไม่เหมือนสูตรอื่นๆนะคะ ปรับสภาพดินให้ด้วย ครั้งแรกนี่ก็ใช้ยาล่ามีล่า ยี่สิบสามแปดแปด รองพื้นค่ะ พอผ่านไปหนึ่งเดือนข้าวโพดขึ้นมานี่เห็นได้ชัดเลยค่ะกับล็อกอื่นๆ เพราะว่าของยาล่านี่จะเท่าเอวเลย แต่ว่าของสูตรอื่นๆเนี่ยจะเท่าเข่า พออายุข้าวโพดได้ประมาณ สามสิบ วัน ก็ใส่ปุ๋ยยาล่าวีล่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ใส่แค่ครั้งเดียวค่ะ รอเก็บผลผลิตเลย ฝักก็ใหญ่สีสวยค่ะ ตอนใช้แรกๆเนี่ยมีแต่คนมาถามค่ะ ว่าใช้ปุ๋ยอะไรทำไมต้นอวบใบสวย ใบเขียว ต้นสูงเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรไปบอกคุณทีม คุณทีมเอาป้ายมาติดให้หน่อย ว่าที่นี่ใช้ปุ๋ยยาล่านะ เอาเอาป้ายมาติดให้หน่อย มานั่งข้างๆนี้ไม่ได้เลย ข้างๆต้นข้าวโพดเนี่ยค่ะ เขาจะจอดรถถามกันหมดเลย เมื่อก่อนอะพอถึงช่วงใส่ปุ๋ยอะเหมือนเอาปุ๋ยไปทิ้งค่ะ ปีนี้มาใส่ปุ๋ยยาล่านะ โอ้เขียวทั้งไร่เลยค่ะ ไม่ต้องหายห่วงละ ไม่ห่วงละ สามปีที่แล้วเลยโคตรสวยมากเลย แล้วก็เผอิญค่ะ ราคาขึ้นเอาขึ้นเอา จับเงินล้านเฉยเลย <laughs> รวยเฉยเลย